ดร.พันอาจ ชัยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชน เปิดเผยว่าขณะนี้กองทุนยุวสตาร์ทอัพซึ่งดำเนินงานโดย NIA ร่วมกับ TED Fund กำลังเดินหน้าปั้นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่มีไอเดียและความฝันในการสร้างธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรม ภายใต้โครงการการพัฒนาแนวคิดเพื่อสร้างรูปแบบธุรกิจนวัตกรรม ให้เงินสนับสนุนมูลค่า 100,000 บาทนะครับแก่ทีมยุวสตาร์ทอัพที่เป็นสมาชิกศูนย์บ่มเพาะภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นสำหรับการพัฒนาแบบจำลองหรือการพิสูจน์ความเป็นไปได้ด้านการตลาดเบื้องต้น รวมไปถึงค่าจัดทำแผนธุรกิจที่มีศักยภาพ และค่าที่ปรึกษาวิเคราะห์รูปแบบธุรกิจ และมุ่งส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการในรั้วมหาวิทยาลัย ให้สามารถต่อยอดธุรกิจได้จริง ผ่านโปรแกรมการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนวัตกรรมที่ให้เงินสนับสนุนมูลค่าตั้งแต่ 500,000 ถึง 1,500,000 บาทนะครับแก่บรรดาทีมยุวสตาร์ทอัพซึ่งเป็นเหล่านิสิตนักศึกษาที่ศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก หรือว่าเป็นบัณฑิตที่จบใหม่ไม่เกิน 5 ปีนะครับ โดยหลังจากที่มีการเดินสายจัดกิจกรรมรถโชว์กองทุนยุวสตาร์ทอัพเมื่อเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่ามีเหล่าบรรดานิสิตนักศึกษาและบัณฑิตจบใหม่ ให้ความสนใจในโครงการการพัฒนาแนวคิดเพื่อสร้างรูปแบบธุรกิจนวัตกรรมและโปรแกรมการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนวัตกรรมเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ล่าสุดนี้มีผู้ยื่นขอเสนอโครงการเข้ามายังกองทุนดังกล่าวนี้กว่า 250 โครงการจากทั่วประเทศแล้วนะครับ ขณะที่คุณนิคมปัญญาทวีกิจไพศาลผู้จัดการของเทสฟันเองกล่าวว่าขณะนี้ทางเทสฟันและก็ NIA นั้นได้ดำเนินการชี้แจงขั้นตอนและกระบวนการในการพิจารณาโครงการแก่หน่วยบ่มเพาะธุรกิจเทคโนโลยีและนวัตกรรมทั้ง 16 ศูนย์ทั่วประเทศแล้วครับโดยจะมีระยะเวลาในการดำเนินการพิจารณาสำหรับผู้ที่ยื่นขอเสนอเข้ามาในรอบแรกจำนวน 250 โครงการโดยจะประกาศผลผู้ผ่านเข้ารอบและผ่านการคัดเลือกดังนี้นะครับ สำหรับระยะที่1นะครับจะเริ่มพิจารณาโครงการและประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกได้รับทุนสนับสนุนในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2563 นี้ขณะที่ระยะที่2นะครับจะเริ่มพิจารณาโครงการและประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกได้รับทุนสนับสนุนในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน 2563 และระยะที่3นะครับก็จะเริ่มพิจารณาโครงการและประกาศผลผู้ผ่านการคัดเลือกที่ได้รับทุนสนับสนุนในช่วงของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมปี 2563 นี้ โดยผู้ที่ผ่านการคัดเลือกรับทุนในโครงการการพัฒนาแนวคิดเพื่อสร้างรูปแบบธุรกิจนวัตกรรมและโปรแกรมการเริ่มต้นสร้างธุรกิจนวัตกรรมนั้นนะครับก็สามารถติดตามผลการคัดเลือกได้ตามช่องทางอีเมลที่ลงทะเบียนและข่าวประชาสัมพันธ์จากศูนย์บ่มเพาะภายใต้โครงการยุววิสาหกิจเริ่มต้นที่เป็นสมาชิกอยู่นะครับ โดยหากท่านที่สนใจเข้าร่วมโปรแกรมในครั้งนี้ เป็นโปรแกรมการสนับสนุนของกองทุนยุวสตาร์ทอัพก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ www.tetfund.most.go.th นะครับหรือว่าโทรไปที่หมายเลข 02 333 3700 ต่อที่หมายเลข 4072 ถึง 4074 นะครับ